ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ มาดูวิธีการเติมน้ำมันของเจ้า SM นะครับ นี่ ไม่มีตัวดูดน้ำมันเหมือนเขานะครับ ตัวนี้ต้องใช้ตัวดูดน้ำมันพิเศษ เพราะว่าตัวดูดน้ำมันแบบออโต้เขาถอดออกแล้วนะ เราจะติดตั้งเองก็ได้นะพี่น้องนะ แต่ว่ามันก็ใช้แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันครับ
จุดเลย เริ่ม
นี่เสียบสายลงไป นี่สาย นี่เสียบแบตแมคโครเลย
ยนต์
นี่ นี่คือโซ ยะ เปิดเป็นครับ เปิดเป็นอยู่ ยะ นี่นะครับ อู้ ยุงเต็มเลยพี่น้อง มีแต่ยุงเลยครับ ไม่รู้เขาดึงสายอะไรมารู้เรียไปหมด นี่ครับ การต่อแบตของเขา พันให้ดีครับ อย่าไปเสียบเสียบอย่างนั้นครับ พันตัวนั้นอะ พันตัวลบอะ ตัวบวกก็ได้ พอแล้วครับ
ปลั๊กคุยประมาณปลั๊ก
แก้ว
ปลั๊กลุงปลั๊กเกียร์ปลั๊กเกียร์ปลั๊กลุง ฮะ
นี่ครับ ผมดึงออกหมดแล้วครับ เขายังไม่รู้ครับ ดึงแม่งขาดหมดเลย ชอบละลายดีนะ เอาดูดกลับ กลับแล้ว กลับแล้ว นาน เรียบร้อย ดูครับบรรยากาศไร่อ้อย บรรยากาศ ป่าอ้อยไร่อ้อยครับ ยามเช้าๆครับ ฝั่งนู้นก็จะมีรถคีบนะพี่น้อง รถคีบอ้อยครับ รถไถฟอร์ดครับ แต่ดัดแปลงทำรถคีบครับ ฝีมือคนไทยครับ สุดยอด ก็จะมีบ้านอยู่รอบๆนะครับ เขาเริ่มออกมาอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วครับ ก็อยู่ติดๆภูเขานะครับ โอ้ ยุงเยอะมากพี่น้อง ไม่ได้เปิดดูกุญแจว่าน้ำมัน เยอะขนาดไหนแล้ว เมื่อก่อนถ้ารุ่น8ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ รุ่น10ก็เอามาอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ข้างหลังคนขับนะครับ ฝากระโปรงก็เปิด ไปข้างหลังนะ ดูเผินๆเหมือนจะ ดูเผินๆเหมือนจะตัวเล็กนะครับ พอขึ้นรถแล้วอู้ใหญ่มากครับ คิดว่า ตัวเล็กนะพี่น้อง ที่จริงแล้วไม่เล็กนะครับ ห้องเก๋งก็ใหญ่ครับ จะมีกรองแก้วด้วย กรองแก้ว กรองดักฝุ่น ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ